ของจริง ใส่จริงของเจ๊ มาได้หกพันเจ็ด รับรางวัลครับ
Yo yo เจ็บไหมเจ็บเสียงนี่แค่บีเปมพอทำมาที่จอนี่เกม วี ไอ พี นาตเดียมเก็บสับปะการะตระปันเต็มพระที่นี่มีไปดีไปไอ้เต็มชอบ
คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาด ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำในการรับชมนะจ๊ะ
กราบสวัสดีสวัสดีพบกับอ้ายจอห์นนี่กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นเกมตลาดน้ำกับทุนสามร้อยบาทมาดูกันว่าใครของจริงใครของแท้กว่ากัน ว้าวแล้วก็ไปกันเลย มาตลาดน้ำ ดำเนินสะดวก ไป เบสสิบล้างไปเป็นห้าดีกว่า ค่อยๆเคลื่อน มา สวย สวย ใส ไหล ไม่เลยไม่ไหลอะไรเลย อะไรเอ่ยทำไมไม่ไหลเลย ไม่มาเลยครับไม่มาเลยนะ ไม่มาเลยจริงๆนะ เอ้ย โอ้โห โอ้ได้อยู่ได้เรื่องได้เรื่องได้เรื่อง ได้เรื่องได้เรื่องได้เรื่องมาสวยเปลี่ยนเป็นอะไรประกาศ ไม่มีผักกาดได้จังใด เคอุ้ยไม่มามาหน่อยขอหน่อย เจสวยจัดมาหน่อยขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยโอ้ย เจ็บ เจ็บไปถึงหัวใจของคน ชื่อ เจ อ้ายจอนนี่หมานไหมครับหมานครับผม หมานเรื่อยๆนะครับผมเรื่อยๆใจเย็นๆ เอาขาพาดเตียงเอาหัวพาดบ่าใช่ไหม เพลงมาร้องอย่างนี้ปะวะ น่าจะใช่ มา มาหน่อย มา ปึ๊บ เฮ้ยทำไปเล่น มาบอปลาหมึกมีปลาหมึกนะมีปลาหมึก ปลาหมึกก็น่ากินเด้อปลาหมึกย่าง หิวเลยปะ หิวเลย หิวเลยมาดีขอมาขอหน่อยเด้อ เบ็ดห้ามานะเบ็ดห้ามาดี มาเลยมาเลยมาเริ่มรอช้าอยู่ไร ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเปิดหัว ตึกตึก เคได้อยู่ สิบ เก้า โอ้ยไม่มาเลยเหรอวะ อือหือมาอยู่ บักชมพู่โอ้ยชมพู่ไม่มีไม่มีไม่หนีไม่จ่าย เอโอ้ไม่มีอะไรเลย โอ้โหยิ่งแล้วโอ้โห โอ้โหจบกัน ไม่มีอะไรเลยครับผมตลาดน้ำ เงียบเงียบแต่ก็มา หรือเปล่า สองหมุนสุดท้ายขอเป้งเป้ง ของหมุนสุดท้ายขอเป้งเป้งนะสองหมุนสุดท้าย โอ้โหได้อยู่ มีคิวมีสิบ เออมีสิบมีคิวอยู่มีคิว มีเจเออมันต้องอย่างนี้ดิ มะม่วงต่อสวยจัด นี่เออมาอีกมาอีกเออนี่ มาอีกไหมเคไหมโอ้โหเคไม่มา เคไม่มาเคไม่มา เพราะว่าเคไม่มี เจ็ดสี่หนึ่งครับผมมาไปกันต่อรออะไร สิบสองหมุนเออได้อยู่ปลาหมึกไหมปลาหมึกปลาหมึก ได้เรื่องนะ ไป แปดสามห้าครับเมื่อกี้ ขึ้นเบ็ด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 เบ็ดสิบไปกันต่อมา ปึ๊บได้อยู่เคไหม โอ้เป็นคิวใครจะมีวะนะ มาคิวได้ได้สวยอยู่สิบเจอุ้ยนี่นึกว่ามานึกว่ามา ตกใจนิดนึง สะดุ้งสะดุ้งเขาเรียกสะดุ้งโยง หาเงินกิน เค เอฟ ซี ครับผมหิว อยากกินข้าว ข้าวกล่องไม่กินอยากกิน เค เอฟ ซี เข้าใจปะ น้องๆหนูๆดูพี่ไว้อ้ายจอนนี่ อยากกินลาบงัวเด้เนาะมันอะ ใครอยากกินตามผมได้นะครับผมตามมาได้เด้อพี่น้อง ลาบงัว เค เอฟ ซี อย่างงี้ พิซซ่าอย่างงี้ สั่งให้ลูกสั่งให้แม่กินกันนะ เป็นปะ ตามผมได้นะครับผมใครอยากเล่นตามตลาดน้ำนะตอนเช้าเช้าอย่างนี้ เช้าเช้าอย่างนี้เที่ยงเที่ยงอย่างนี้ตอนเที่ยงเลยนี่ ตอนเที่ยงมันกำลังไหลผมว่า มาเป็นสิบ มันไม่มาหรือว่ามันไม่มีวะเนี่ย มาหน่อยเฮ้ย เฮ้ยทำไปเล่นไป มาบอ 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 มาบอมาบอมาบอ ได้อยู่เจไหม โอ้ มาบอตัวหนึ่งตัวหนึ่งโอ้ตัวหนึ่งไม่มาครับผม น่าเสียดายน่าเสียใจ มาต่อ เอโอ้โห มันกำลังรอตั้งท่าแล้วนะ เจไหมคิวโอ้โห หัวร้อนหัวร้อนเลือดมันร้อนอย่าห้ามพี่ไอ้น้อง เลือดมันร้อนอย่าห้ามพี่ไอ้น้อง มาหน่อยเฮ้ย ไม่มาเลยว่ะโอ้หัวร้อนว่ะ ไม่ได้เรื่องไม่ได้เล่นอะไรเลย เคโอ้โห มันไม่เปลี่ยนให้วะ เออ เอ นั่น เจ อะไรอีก บะเขือโอ้บะเขือเมียบะเขือเปาะเมียโอ้เจสวยผักกาด มะม่วง มะยม มาหน่อยมาหน่อย เฮ้ย โอ้ยหมึกสวยจัด หมึกสวยจัดหมึกสวยจัด ปลาหมึกสวยจัดเพื่อนเพื่อน ปลาหมึกสวยจัดนะครับผมปลาหมึกสวยจัด ได้เรื่องนะได้เรื่องนะปลาหมึก ปลาหมึกได้เรื่องนะผมปลาหมึกได้เรื่องนะ พูดแล้วก็ไปกันต่อดีกว่าเรา เรา bet ยี่สิบ bet ยี่สิบไล่ bet เราไล่ bet นะไล่ bet ไล่ bet ไล่ bet ไป มา bet ยี่สิบ เจได้อยู่ ได้อีกไม่มี แต่เมื่อกี้ปลาหมึกเต็มระบบนะเต็มช่องนะอุ้ยอีกสองตัวอีกสองตัวโอ้โหมีวายแต่ไม่มีเชื่อม มีวายแต่ไม่มีน้ำเชื่อมมาหน่อยมาหน่อยมาไหมอะไรเอ่ยอาลู มะม่วง มะม่วง เปลี่ยนเป็น เอโอ้ยเอไม่มีแถวสองแถวสามนะเสียดายครับผมบักเขือบักเขือ มาอีก โอ้ยเคเมีย เออมาอีกไหม มาอีกไหม bet ยี่สิบ bet ยี่สิบไม่มาเลยเหรอ bet ยี่สิบ เค โอ้โหเปลี่ยนเป็นสิบแต่ไม่มีแถวแรกว่ะเสียดายได้อยู่ มาไหลๆขอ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 ไหลๆ ตลาดน้ำขอไหลๆขอไหลๆได้บ่ขอไหลๆ เปลี่ยนเป็นเจ เออเปลี่ยนเป็นอะไรอีก มีไหม เออเปลี่ยนอีกไหม เออมาอีกไหม อีกตัวหนึ่งผักกาดเออต้องงี้ มีอีกไหม มังมังคุด ไม่ใช่ เออชมพู่เต็มระบบชมพู่ ชมพู่เต็มระบบชมพู่รู้จักไหมชมพู่เต็มระบบอ่ะ รู้จักไหมชมพู่เต็มระบบรู้จักไหม อือของจริง สองพันเจ็ด เบ็ดห้าสิบไปเลยเราบัดดี มามาดู มาดูมาดู ของจริงนะชมพู่เมื่อกี้นะ มีชมพู่กับปลาหมึกเข้ามาทีแม่งเป็นเป็นแถวเป็นแถบโอ้โห นี่เกมอย่างดี เกมคนไทยครับผมเกมคนไทยตลาดน้ำ ไทยแลนด์มีธงชาติด้วยนะสวยจัด มา คนคนเกมนี้ก็เป็นเกมยอดฮิตนะผมคนชอบเล่นนะ คนชอบเล่นคนเล่นเยอะครับใช่ว่าคนเล่นเยอะ มาไหม ตัวหนึ่งนี่ โอ้ยมามาได้ลุ้นต่ออยู่ มาไหม โอ้โหไม่มา โอ้โหอะไรอีกไหม สองตัวโอ้โหอีกสองตัว เบ็ดห้าสิบ ว่าไงเบ็ดห้าสิบ เบ็ดห้าสิบว่าไงนี่ มาไหม มาไหม มาปะขอให้มา มาปะ เริ่มปะ ใครไหมไม่ได้กอนด้านน้อง มา มาแม่ มาอยู่ไปต่อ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 มา สิบสองหมุนว่าไง ชาวไทยชาวพุทธเยอะ ไป ปึ๊บสวยๆโอ้โหคิวไม่มีแถวแรกปึ๊บเออได้เคอยู่ มาอะไรสิบได้อยู่ขอ ชมพู่เออคูณมาก่อนได้คูณมาก่อนชมพู่ไหม โอเคคูณสี่แล้วนะ คูณสี่แล้วนะครับผม ผักกาดโอ้ได้สวยแต่ไม่ ไปอยู่ไกลเกินวะ วาย พันแปดนะพี่ มาเรื่อยๆแล้วนะมาเรื่อยๆแล้วนะเบ็ดห้าสิบเริ่มมาแล้วนะเบ็ดห้าสิบนะ ตอนแรกก็เบ็ดตอนแรกก็เบ็ดห้าสิบ ตอนแรกก็เบ็ดไล่มาครับมาห้ามาสิบ ยี่สิบห้าสิบไล่ผมไล่มาอย่างนี้เลยนะ ผมว่าได้โอ้โห ไม่มี C โอ้โห Q J สิบไหม อะไรอีกโอ้โหปะเขือปอกก็บอมา เออได้ K อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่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 สองพัน เป็นยังไง อืมของจริง สี่พันสอง ยาฮู ว้าวมา จึกเอ้ย จึกเอ้ย ของจริงของจริง มาได้หกพันเจ็ด รับรางวัลครับผมหกพันเจ็ดรับรางวัลนะครับผม โอเคครับผมสำหรับวันนี้เราก็พอกันสำนี้นะครับผมใครสนใจอยากเล่นตามน้องกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะพบกันใหม่ไปก่อนเด้อค่ะ
ย้ำอีกครั้งพอมอจนมีเพียบเกมร้อยสายปั่นไม่ควรพลาดสายภัยก็ไม่ถอยรายสะสมสิบเป็นเปอร์เซ็นต์